อะไรเด้อ
ดักไปทั้งดักเอาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสลับมันนี้ครับพี่น้องทาง
ซื้อ ซื้อเหมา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 ร่วมกันไร
แม่
ผู้ลังคนว่าซื้อ
เอา แซมมารับต่อสิลูกมารับต่อวะเอารับต่อมาตัดมาแค่ยังมาทันเลี้ยวเดี๋ยวโอ้พ่อโจพ่อสิแค่มาโชว์พี่แม่มาโชว์พี่น้องเบิ้งพี่แม่
เอ้ยเป็นจังไง
สิเป้าถึงขี้บ่เออขันท่านมาเป้าให้อุ้งยิงรับหน่อยมาพ่อโจมา
ระวัง
โอ้ย
ระวังเด้อระวังระวังแค้น
เออ
เรานักดนตรีเก่าเนี่ยนะ
เรา
โอ
นั่นเห็นว่าเราเป่าน่ะพูด
้ เป้าไรเงี้ยตอนนั้นน่ะ
เอาอะไรเนี่ยเอา
เป่ามันคนละเป่าโอ้ยที่มันตลกดีเนาะ
เออ
มันพอว่าแล้ว
เขาก็เป่าเป่าสี่สนอง
มามาอย่างมาเป้าผ้าส้นๆไปน้องเขากุ้มจังหวัดมา
เอาเรียนเชิญพี่น้องครับผมที่ติดตามทางไลฟ์สดตอนนี้ยังเป็นกลุ่มเปิดอยู่ครับสามารถเบิ่งกันได้ทุกที่
ครับ ครับ
ครับไลฟ์สดกลุ่มเปิดตอนนี้ให้ยังบัดนี้
เออ
โอ้ยอย่าไปเห็ดเท่าไหร่
จะไปทรมานเพิ่นกันต่อลูก
สูจะทรมานสุดกูไรสู
อย่าไปบีบทั้งหลังบีบทั้งหน้าให้มันคล้ายไก่เพิ่นออกมาเนี่ย
บ่คือจังงูหลามกินงัวหน่อยเนาะ
มึงมึงเคยเห็นปะ
ให้เห็นยัง
ไปเห็นพอกับแม่มาเบิ่งน้ำไหล
อ๋อ
พอกระแมนบ่อยู่
ไปใส่
คุณ
เออสิเหมารถมาอยู่
ขอเสียงนะครับ
พูดเนี่ยอุ้ยไหมไทย
รบมือสุภากันมวนบริเวณตาม
วันนี้หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับพี่น้องที่กำลังติดตามทางไลฟ์สดเด้อครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสัมผัสกับอีกหนึ่งศิลปินรับเชิญบาสปัตตวนันท์
อะไรครบ
ครับ
มาพอพี่พน้องสั่งสีสันในกับพี่กับน้องสอดแจงแจงปังพร้อมด้วยทีมงานสาวในเพชรบ้านแพงวันนี้จ้า
แมน วันนี้พี่บาสมา
จ้า
พี่บาสมา
เออวันนี้พี่บาสมา
วันนี้
เออ
กราบขอบพระคุณกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ
เออเออ
ครับ
เออ
พักเป็นงานเป็นการ
ในสถานที่พักผ้าอาศัย
เวอร์ถ้าข่อยไปมาเพื่อสุบานให้เว่าพื้นซะหน่อย
ยัง
น้ำก็ไหลจากบ้าน
พระบ้านนี้
แต่ว่าบ้านนี้น้ำไหลจนมาฟุ้ง
เนี่ย
เออไหลดีให้แต่ว่าหมอลำเสียใจหมอลำบ่อาบน้ำมื้อนี้
แต่ปานนั้นก็ยังบ่อยากพากันอาบอยู่พากันอาบไปสู่ห้าพ่อของน้ำดีคือวัดนี้
สตี้
นะ
ผู้ใดบ่อาบน้ำ
อาบเห็นอย่างหนาวก็รอ
อุ้ย
ชีวิต
เฉพาะน้ำไหลดีสนองแล้วบ่มีผู้อาบน้ำจากคน
โอ้ยกระลงไปนี่ก็สิไปอาบอยู่ดอกยังสะเบ้ารู้หลายต่อ
ถ้าแป้งขาวเปิ้นเวินนึกว่าจะอาบน้ำวะ
ผู้ใดอาบน้ำผู้ใดอาบน้ำอยู่นะ
เอามาตันตันตันมาเป่าแค่ไหนเป่าแซมมาเป่าแซมล่ำเออมาเป่าแซมมาล่ำ
มา
เออมายูโรก็มาล่ำน้ำกันลูกมาขาเวลาซ้ำพอหอดเวลาเวลา
มาบักลายโยลู
เออ
ยูโร
มาฟังไล่แบบมารับก่อนย้อนยุคให้คู่เบอร์จะยุติได้แล้วค่อยลุกไปเอาน้ำสาดใส่ฝาจังหวัดนครสวรรค์เด้อ
อันนี้ก่อน
เอาเอาน้ำไปสาดใส่ฝาจังหวัดเจ้าพาลูกพาเต่ารับอยู่นี่ได้เด้อ
จ้าจ้าครับครับครับ
เอาอุ้งอิงก็เป็นมารับไฟยิงอยู่นี่ก็ได้
อ๋อ
เสียงผู้หญิงรับก่อน
แมน
ว้าดมาสิ
เอาอีพ่อบ่เคยได้ยินลูกสาวข่อยล่ำติ
บ่ครับ
อุ้งอิงยัดสัตว์ขายหนาพ่อมาลูกมา
ไม่ใช่หลอนแล้วที่ได้กินนี่ยัง
เป็นหยัง
เราอยากจะน้ำเมียหน่อยแล้วแหม
พี่เสียเลยดิ
เรามีเมียอยู่ติ
เอ้ยยี่นี่ยะโสกันหน่อยสินี่ เป็นเมียพญาหลอน
อย่าเอาเรื่องจริงมาเว้าเล่น
ขี่รถไปน้ำท่านนี่ต้องได้มามันระวัง
เป็นหยัง
ถ้าว่ากันเหยียบเมียกับลูกพญาหลอด
ไหวครับแต่บ่
หลายปานนั้นหรอ
เอาให้บัวก็อยู่ผู้เดียวอยู่
เอาคุณได้สิรับกันเอา
สองคนหนึ่งอยู่อำเภอมหาชนะใส่ขากันแล้วไปบู๊
เออเอา ตกลงไปสิรับก่อน
ลำ
เอาไอ้แซมรับก่อน
ก็ยังนะอันนี้เป็นรายการแมวล่าพี่น้องซัมเพียเฮลาเนี่ยเอาสาระอย่างบ่ได้ซุปผมแล้วแต่มันสิไป
เออ
นะครับ
มามาเป่ามา
เดี๋ยวรอเวลาจากมาหนึ่งพี่น้องของกลุ่มครับผมครับ
เป่าแค้นมา ถ้าจะว่าผู้ใดเป่าแค้นนี่หำย่านนี่เก่า
แม่บอกเอามันเกี่ยวกันยังไง
มันล่มลงหำ
เอาตี
เอาเบอร์พระลูกพระเต้าแล้วเขาน้ำสั่นไฟฟ้าจังหวัดมัน
ไปไปที่ไหน
ว่าอาบก็ได้ดอกมูไหลอยู่
พออยู่ก็ต้องอาบน้ำดอก
อย่าย่ำอย่าย่ำ
ล่ำก่อนนี่ก็ได้
อุละนอ
หน่อยมาเสียงใหญ่แต่ว่า
เอาแล้วจะมาสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
สูค่ะ
แล้วว่าพุทธผู้ข้าบูชาธรรมผู้ข้าบูชาสังฆผู้ข้าบูชา คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ จงมาปงอาบังจงมากัง จงมา เลียม หมอลำ
สายสอยสายสอยพี่น้องก็สอยสายสอยหีหอยหีเหา
โอ้ยอยู่วัดอยู่บ้านเนี่ย
โอละนอ นนนวล
เดี๋ยวบอกมาอีกเดี๋ยวบอกมาอีก เออ โอ้ยมันก็จะซุ่มหยอกกินปลาคอนเ
หูสิ
แต่แน่นท้อง
เอาละมาลำเนี่ยแม่เพื่อนว่ากาลำนี่มีทั้งดีส่งสัวมันหลบเป็นอีเดผลเข้าใส่กัน เพราะฉะนั้นจังขอโทษขออภัยบางที่ผมลำไว้บ่ถูกใจลุงป้า
เออ
บางที่ผมลำซาพอท่านใจคนหนุ่มกะจะเป่าหน้าปล่อยใจน้อยง่ายลายที่คอยยับคอยอายถ้าฟังก่อนดนดนละบ่ดีสมควรบ่ดีจะเมื่อบานบ่ลำลงการเมียนอนกะบ่ว่ามันอยากซามือเราลงอาจนามันบักพี่ปอบมึงเอ้ยบักยูโนมันจังบักอากันดารถกะยังนี้ขอเด้อแม่ขอเราเยลาลำยาดาหรืออุดไว้คือจังโบราณบ่ได้ยินตัวเป็นวาวซาซาจะได้ว่าเล่นงามอุดซาซาจะได้ว่าเล่นงามจังละว่าอุดอุดไว้อุดไปจนใจสิขาดอุดไว้ยันจังสิได้มาถอนคำลำมือดีดีซอยอุดเอาเด้อเด้อเมียถือว่าเป็นงานเท่าหากันด้วยดำให้มันงามงามไว้เทโอน้องพี่ลำบ่ดีเดือนนี้ก็อยาเป่าน้ำไว้สิมาเกียเดือนหลังสิมาเกียเดือนหลังน้อย
อ่ะ เอามา ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เอาพี่น้องฟังสอน
น้ำมันติดหมอยก็ได้ตักเป็นตัก
ไปก็อันเดียวนะเจ้าเนาะ
เอาธรรมดาหมอลำมันกะที่ผสมปนเปื้อกันไปแน่ เอาถ้าหมอลำไปใช่เลยถามหมอลำไปยิ่งมาไปบ้านกูนอนของเจ้าอยู่ข้างไหนละวันตี
แม่
เออ
อยู่ทางไหน
ส่วนหมอลำไปยิ่งนี่กับบ้านฝังเจเลียบ้านแพ้ใส่หรือบ้านเพื่อพออมบ้านตอนไผ่จีบ้านตีไผ่เงี้ยวเอออยู่จังหวัดอุดรธานีสละนะ
โอ้หมอลำอุดร
แต่ว่าแต่เก่าหมอแค้นผู้ใส่กับผู้ยิ่งมันมันคนละแค้นดิเงาะเงาะกันเป่าแค้นให้ยายเวอร์กันเป็นเป็นไฟแค้น ข้าง
เอา
เออ
เอาข้างตามข้าปากข้าหัวหยอง
เอาไฟไส้ก่อนเอาไฟไส้ไปสมจจังตอบ
แต่ว่าผมเอาเป่าแค้นเป็นบ่
เอา เอาแค่มาเป็นตี เอายังกันไหนกับเป้าเป็นตัว เอาเออ
โอ้ยหาหูนับก็ยังบ่ถืออยู่
โอ้พอรับใส่แม่มันดอก ว่ามันแก่รถบ้านข้าง เอาเป้า
เอาฟังลำก่อนแล้วก็มาฟังผลงานเพลง ยุ่นยงครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
แม่เมียเอ้ย เส้น